Hi everything สวัสดีทุกสรรพสิ่งบนจักรวาลใบนี้นะครับ อยู่กับผม torry สไนเปอร์นะครับ และในตอนนี้เราอยู่กันใน map Midnight Racing Tokyo นะครับ เป็นเกมที่แข่งรถที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะ ซึ่งเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเงินให้เรา ห้า ล้านนะครับผม ผมก็เอาไปซื้อรถมาแล้วคันหนึ่งนะ นั่นก็คือแทมแทมแทมมา spawn มาโชว์เลย นี่เลยฮะ อาร์ สามสิบสาม นะครับ ผมงามสีเหลืองไฟหน้า น่ารักบั้นท้ายงดงามก็เดี๋ยวเราจะไปลอง test เครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เดิมๆนะหมุนหมุนดู เป็นไงครับทุกคน หมุนโอ้โหเสียงมันดีอะนะครับ เสียงมันลั่นมากนะ ถอยหลังก็กดตัว Q นะครับ เข้าเกียร์ก็ตัว E ตาม step ตาม step เกมแข่งรถทั่วไป โอเคครับ มันจะมีสนามอยู่ข้างล่างครับแบบนี้นะ ไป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 ลงมาครับ นี่เลยเราจะมาเล่นสนามนี้ครับ ได้เงินเยอะ Clockwise Loop นะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปแต่งเครื่องใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าแต่งเครื่องได้เนี่ยมันจะต้องมีเลเวลที่เยอะนะครับนี่ ซึ่งผมเลเวลแค่นี้เองครับ มันยังแต่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่แต่ง body เนี่ยน่าจะได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มาแล้วครับทุกคน อาร์ สามสิบสาม เจอกับ อาร์ สามสิบสี่ สองคัน โอ้ยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไปแล้วจ้า เฮ้ย ลืมเข้าเกียร์ โอ้ย โอ้ย ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคน ไม่ต้องกดอะไรมาก กดเบรกอย่างเดียว โอ้ยเบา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 โอ้โห เสียหลักว่ะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน ผมจะดูว่ามันเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนนะครับ ตัว M นะ ผมจะใช้เป็น เอส ที นะครับ นี่ใช้นี้ดีกว่า ไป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 โอ้ย ทำไมผมถึงใช้เกียร์ เอส ที ดีกว่า เพราะว่ามันจะสามารถนี่ครับลดความเร็วได้เลย สามารถ change เกียร์ลงหรือว่า change เกียร์ขึ้นได้เลยนะครับ โอ้สะดวกกว่ากันเยอะ นี่ฮะโอ้ change เกียร์ลงไปเลย นี่เป็นไง เป็นการล็อกรอบนะครับ ความเร็วเราก็จะดี รถก็ไม่โค้งมาก แต่จะตามทันไหมเนี่ยนะ โอ้ เบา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  สวย ห่างกันตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สนามนี้ยาวครับทุกคน ยาวไปยาวไป โอ้น โอ้น เป็นไงครับ เครื่องนี่แบบ ตันๆเลยนะ เบาเบาเบา โอ้โห เป็นไงฮะ ของจริงนี่เกียร์พังไปแล้วนะ มาดูกันว่าเราจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ สนามนี้เป็นสนามสากลที่ทุกคนเขาเล่นกันนะ โอ้เป็นสนามฟาร์มเงินเลยแหละนะครับ ตามไม่ทันครับผม อันนั้นน่าจะโหด หรือไม่เราก็จะนูบสองอย่างโอ้แล้วแต่จะเลือก <laughs> โอ้ ไปดิไปดิ เชนเกียร์ลงนิดนึงมา โอ้ เชนเกียร์ลงเชนเกียร์ลง โอ้โหเกียร์หนึ่งเลยนะเมื่อกี้ โอ้ โอ้ เฮ้ยเริ่มใกล้ว่ะเริ่มเข้ามาใกล้ว่ะ ไปดิ ไม่ใกล้อ่ะเขาก็ออกห่างไปอีกแล้วอุ้ย เบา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  อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ฮะ ยังไม่ใช่นะฮะ โอ้ไปเจ็ดสิบแล้วอะ เรายังหกสิบแปดอยู่เลย ต้องเร็วกว่านี้นะครับต้องเร็วกว่านี้นะฮะ เฮ้ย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 เราจี้มาแล้วนี่ เราจี้มาแล้วเราจี้มาแล้วทุกคน อยู่หน้าแล้วอยู่หน้าแล้วโอ้โห เอาวะเอาวะเอาวะ มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโลกอย่าโลก ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้พอหนุ่ม โอ้โห โหดโหดโหดเอาเรื่อง โอ้ย พอเราจะตามเขาเขาก็หนีเราไปนะครับ หนีไปนู่นแล้วฮะ โอ้ย เบาครับโค้งหน้านี่โหดเกิน โอเค น่าจะไม่ทันแล้วครับทุกคนแต่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะฮะ สูสีเหมือนกัน โอ้ย ความเร็วสูงสุดก็เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบแปดโหสองร้อยหกสิบเลยนะครับ ไปได้นะฮะ โอ้ยยังไม่ถึงเหรอเนี่ยยังไม่ถึงอีกเหรอ งงเลยแฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่หว่า อ๋ออยู่หน้าครับ โอ้โหนิดเดียวฮะเออ ผมไม่นิดนะทุกคนนะผมเข้าสามสิบเจ็ด สี่นาทีสามสิบเจ็ดวิเขาเข้าสี่นาทีสามสิบเอ็ดวินะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับได้เงินมาเยอะเลยนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไปเดี๋ยวไปร้าน body shop กันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะครับคือนี้ครับโตเกียวไฮเวย์ลูปนะครับถ้าเราจะไป shop เราจะไปแบบตามร้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาที่นี่โตเกียวซิตี้นะครับเอาละฮะทุกคนครับเข้ามาใน map แล้วผมก็ต้องหาร้านก่อนนะนี่เลยร้านนี้เลยนะครับแต่ง body part ไปเดี๋ยวไปดูกันตรงมาทาง Family Mart นี่เลยนะครับ Family Mart ของจริงแล้วก็เลี้ยวนี่นะครับ เออแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายป่ะเลี้ยวซ้ายนี่ครับ แล้วก็ถึงแล้วอยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้นี่ นี่ไงโอ้โห มาเลยขึ้นเลย วูนวูนโอเค โอ้โหเท่จริงๆนะทุกคนนะ ดู อาร์ สามสาม ครับ ตรงนี้ก็มีรถอีกสองคันโอ้โหจอดเป็นระเบียบมาก เฮ้ยอันนี้มัน บี อาร์ แซด นี่ว่าซูบารุ เอาละฮะเท่าแกขอแต่ง body หน่อยนะครับ มาดูซิโอ้โห ทุกคน ราคาดูดิเป็นแสนเลยว่ะตังค์ไม่พอหืมกากเลือดเฮือ มาดูสเกิร์ตหน้ากันครับทุกคน นี่สเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้สองแสนกว่า ใส่ปุ๊บโอ้โหเป็นไง เท่เลยนะมาลองแต่งแบบสมมุติแล้วกันนะสเกิร์ตหลังนะครับ นี่สองแสนนะครับ โอ้โห กระจกมา กระจกมา กระจก default คืออะไรวะไม่ใส่เหรอไม่มีไฟเลอร์ โอ อี เอ็ม โอ้ สวยนะ Accent โอ้โห แล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับทุกคนวิปนี่โอ้โห ต่อไปเอาอะไรดีสติกเกอร์มาสติกเกอร์ก็มีนะครับ สองหมื่นห้าพัน สติกเกอร์ สติกเกอร์แล้วแม่งโคตรแพงฝากระโปรงนะครับนี่เลยแสนห้าตัวแพงโอ้โหสวยอะคาร์บอนซะด้วยแต่ผมขอให้เป็นสีขาวก่อนสีขาวมันจะดูแบบเห็นชัดดีในตอนนี้นะครับโอเคฮะทุกคนนี่ก็คือ body ที่เราแต่งได้นะครับอย่างนี้เลย เท่นะ แล้วก็เหลืออีกอันนึงก็คือล้อเท่านั้นเอง นะครับก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะ นี่โอ้โหอย่างกับ NASCAR Nismo ครับอันนี้ Nismo โอ้โห โคตรสวยอันเนี้ยเหมาะมากนะครับผมว่านี่สวยดีเราต้องมีงบนะฮะทุกคน สองล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันอ่าฮะแล้วเราจะได้รถแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราแต่งเสร็จแล้วนะครับทุกคนและเราอยากจะเปลี่ยนสีมาที่รูปรถตรงนี้นะครับแล้วก็ garage ว้าวนี่โรงรถเราโคตรเท่เป็นไง จากนั้นเราก็ customize สีได้นะครับตรงนี้แล้วก็ paint นะครับก็สมมติสีหลักเราต้องการเปลี่ยนนะครับกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ continue เลยแล้วก็เลือกสีได้เลยนะครับเอาละฮะทุกคนครับเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับรถสีแบบขาวๆฝากระโปรงสีดำนะครับผมล้อเปลี่ยนไม่ได้นะ ล้อเปลี่ยนสีไม่ได้ยังไม่มีให้เปลี่ยนแต่เรามีเงินพอที่จะซื้อล้อนะครับเออลืมไปเลยเราอาจจะแต่งไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่เราซื้อล้อได้นี่ ว้าว เฮ้ย สวยว่ะ เรียบร้อยนะครับ ซื้อมาแล้ว เข้ามาในโรงรถก็กด body kit นะครับ ก็จะมีล้ออยู่ตรงนี้ ก็กดใส่เลยโอ้ เป็นไง สวยงามนะทุกคนนะ โอ้โห เอาละฮะทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห ไม่เน้นแรง เน้นสวยอีกแล้ว คันนี้ เบรกก่อนเอียด จะได้นะมันตอนกลางคืนนะตอนนี้นะ นี่ก็คือโตเกียวทาวเวอร์นะครับ เมืองอย่างสวย จอดตรงนี้เลย ตรงนี้สว่างดี นี่ เป็นไงฮะ ล้อนิสโม โอ้โห ตรงปก ตรงรุ่น โอ้โห เฮ้ย คันนี้สวยว่ะ Lancer Lancer Evo นะฮะ เดี๋ยวเดินวนรอบรถสักรอบหนึ่ง นี่ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ใครชอบยกมือเลย เออ ไม่เอาดิไม่เอา ใครชอบนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub เลย นี่เลย อย่างนี้เลยดีกว่านะฮะ เอาละฮะทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม